กราบสวัสดีกันอีกแล้วนะครับ กลับมาอยู่กันในช่อง MR.O OAKER กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา reaction เพลงกัมพูชานะครับ เป็นเพลงของต้นจันนะครับผมชื่อเพลงว่า มัน เป็นเพลงมันเป็นชื่อแบบ ภาษากัมพูชา เสร็จแล้วผมเลยเอาชื่อไป search ใน Google Translate นะครับ มันก็ได้ชื่อว่าเดี๋ยวฟังนะครับ
ឡានសារ៉ែន។
ครับผมตามนั้นเลยครับ ลานสลาย คำแปลที่ผมแปลออกมาเป็นไทยนะครับ เป็นซาเรนคานะครับผมตัวเพลงนี้ออกจะเป็นทำแนวแบบออก แดนๆนิดนึงก็ลองโดยต้นจันนะครับผมเพลงก็ออกมาเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2020 นะครับในปีแล้วนะครับผมก็ยอดวิว 37 ล้าน ตอนนี้โอ้แบบยอดวิวสูงใช้ได้เลยนะครับ เพลงนี้นะครับผมแล้วก็ก่อนจะไปรับชม reaction นี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผมถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเรามารับชมรับฟัง reaction นี้กันเลยนะครับผม Let's go โอ้มาธีมแบบเหมือนชุดนักเรียนเลย โอ้ เอ้ยพอเปลี่ยนลุคก็แบบ สวยไปอีกแบบหนึ่งชอบเลย
គុំឌឺកយយអូនមិនមែនពី100ដៃហោះកុំមកចង់អួតបងឯងលយអូនមិនមែនក្តានប្រាប់ឲ្យហើយធ្វើល្មមល្មមអូនមិនចូលចិត្ត Playboy មិនដឹងខ្យល់មិនដឹងល ហើយ ស្គាល់ឡានសារ៉ែនអត់ប្រយ័ត្នសយនិយាយមែនថយឲ្យលឿនថយទៅក្រោយកុំមកធ្វើ gangster សុំឲ្យថយស្គាល់អហអត់បងឬចង់តែរៀនសូត្រឲ្យសាឡបងអូខេបើចង់មកពេចបំណងលេងមែនតែកុំចង់មកព្រើលបង
โอ้
អូនមិនមែនក្តាន់ក៏មិនមែនមានខ្នងទេទៅមកគ្រឿងឲ្យពេលអស់មកចាប់បងឲ្យបងឈីឡានឡានសារ៉ានឲ្យអស់ម្ដងកុំឲ្យចិត្តតែហ៊ានលោកដៃខ្ញុំមកប៉ុនបង
កុំមកសង្ឃឹមយកលុយមកដោះសងគីឡូអូនមិនដែលខ្វះលុយផងបើមិនងាយស្រីមិនក៏រប់រៀមច្បងកុំឲ្យថ្ងៃមួយបានញ៉ាំបាយក្រហមឡើងឡានសារ៉ែនប្រយ័ត្នណាប្រយ័ត្នឡើងឡានសារ៉ែន ប្រយ័ត្នណាប្រយ័ត្នឡើង ឡានសារ៉ែ
เนอะ ลาสลายเออเหมือนชื่อเพลงอ่ะเออ
ន ប្រយ័ត្នណា ប្រយ័ត្ន ឡើងឡានសារ៉ែន
เนี่ย ลานลาสลายอะไรสักอย่างนี้แหละเออผมออกเสียงไม่ชัดเออ ลองโดยตนจันเป็นแบบ dance version หนึ่งเลยครับนี่
គុំឌឺកយយអូនមិនមែនពី100ដៃហោះកុំមកចង់អួតបងឯងលយអូនមិនមែន ក្តានប្រាប់ឲ្យហើយធ្វើល្មមល្មមអូនមិនចូលចិត្ត Playboy មិនដឹងខ្យល់មិនដឹងលហើយស្គាល់ឡានសារ៉ែនអត់ប្រយ័ត្នសយនិយាយមែនថយឲ្យលឿនថយទៅក្រោយកុំមកធ្វើ gangster សុំឲ្យថយស្គាល់អាហអត់បងឬចង់តែរៀនសូត្រឲ្យសាឡបងអូខេបើចង់មកពេចបំណងលេងមែនតែកុំចង់មកព្រើលបង
អូនមិនមែនក្តាន់ក៏មិនមែនមានខ្នងទេទៅមកគ្រឿងឲ្យពេលអមមកចាប់បងឲ្យបងជិះឡានឡានសារ៉ានឲ្យអមម្ដងកុំឲ្យចេះតែហ៊ានលោកដៃជើងមកប៉ុនបង
កុំមកសង្ឃឹមយកលុយមកដោះសងគីឡូអូនមិនដែលខ្វះលុយផងបើមិនងាយស្រីមិនក៏រប់រៀមច្បងកុំឲ្យថ្ងៃមួយបានញ៉ាំបាយក្រហមឡើងឡានសារ៉ែនប្រយ័ត្នណាប្រយ័ត្នឡើងឡានសារ៉ែនប្រយ័ត្នណាប្រយ័ត្នឡើងឡានសារ៉ែនប្រយ័ត្នណាប្រយ័ត្នឡើងឡានសារ៉ែន
អូនមិនមែនក្តាន់ក៏មិនមែនមានខ្នងទេទៅមកគ្រឿងឲ្យពេលអមមកចាប់បងឲ្យបងជិះឡានឡានសារ៉ានឲ្យអមម្ដងកុំឲ្យចេះតែហ៊ានលោកដៃជើងមកប៉ុនបង
កុំមកសង្ឃឹមយកលុយមកដោះសងគីឡូអូនមិនដែលខ្វះលុយផងបើមិនងាយស្រីមិនក៏រប់រៀមច្បងកុំឲ្យថ្ងៃមួយបានញ៉ាំបាយក្រហមឡើងឡានសារ៉ែនប្រយ័ត្នណាប្រយ័ត្នឡើងឡានសារ៉ែនប្រយ័ត្នណាប្រយ័ត្នឡើងឡានសារ៉ែនប្រយ័ត្នណាប្រយ័ត្នឡើងឡានសារ៉ែន
เฮ้ย โอ
អូនមិ នមែន ក្តាន់ក៏មិនមែនមានខ្នងទេទៅមកគ្រឿងឲ្យពេលអមមកចាប់បងឲ្យ បងជិះឡានឡានសារ៉ានឲ្យអមម្ដង
้ว้าว ว้าว ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการ reaction เพลงที่มีชื่อว่าลานสะราน เอาไหมรานลานสะ แรนลานสะราน ลานสะรานอะไรสักอย่างนี่ครับ Dance Version1ของต้นจันนะครับผมคือผมพยายามแบบจะพูดตามนะแต่แบบสำเนียงของเขมรบางทีเขาออกรอเรือรอริงกันแบบเขาขวบกำรอเรือรอริงกันแบบรอริง <laughs> รอลิงครับไม่ใช่รอริงรอลิงนั่นแหละมาถึงทีนี้ผมก็บางทีออกเสียงตามได้ไม่เป๊ะของเขานะครับแต่ว่าพอฟังดูดีๆในตัวเพลงมันก็มีคำที่เป็นเหมือนชื่อเพลงที่อยู่บน หน้าคลิปนะครับก็ผมว่ามันก็น่าจะเป็นชื่อของเพลงนั่นแหละครับเพราะว่ามันมีชื่อเดียวกัน อยู่ในเพลงเข้าใจไหมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันที่ผมอธิบายนั่นแหละแต่ทุกคนเข้าใจเหมือนผมก็จะเข้าใจเองนั่นแหละว่าผมแรงอะไรหลังที่ผมก็แรงไม่รู้เรื่องอันนี้ ผมก็แบบไม่เข้าใจเหมือนกันนี่ว่าผมแรงอะไรอยู่มัน นั่นแหละก็เป็นเพลงแบบต้นจันนี่ก็แบบเขาก็ร้องเพลง อะไรนะซาถูสักทีเป็นเพลงไทยที่เขาฮัดภาษาไทยแล้วก็ร้องเพลงไทยอ่ะแบบเฮ้ยแบบผมแบบถึงมากเลยผมชอบมากเลยแบบเขาออกสำเนียงไทยได้แบบ หลับตาฟังไม่รู้อ่ะแบบถ้าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนกัมพูชาแล้วเราหลับตาฟังให้ฟังเพลงแล้วเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าคนคนนี้คือคนกัมพูชานะแล้วลองสำเนียงไทยแบบมันจับผิดยากมากอ่ะสำหรับคนปกตินะสำหรับคนปกติผมว่าจะจับผิดยากเลยแบบว่าเราจะไม่รู้เลยว่าคนนี้คือคนกัมพูชาแต่ร้องเพลงไทยแบบออกสำเนียงไทยได้แบบดีเลยอ่ะดีเลยอ่ะแบบจับไม่ติดอ่ะหลังที่จับไม่ติดนั่นแต่ผมแบบผมได้ยินครั้งแรกเลยนะที่ผมได้ยินเพลงนี้ครั้งแรกผมไม่ใช่รู้ผมไม่ใช่ได้อ่านชื่อเพลงนี้ผมเข้ากดไปแล้วแบบไม่ใช่เข้ากดไปเลยมันเข้าโดยบังเอิญผมเปิด YouTube ทิ้งไว้แล้วก็เสร็จแล้วกามันเข้าไปเองแล้วก็ร้องผมก็มานั่งแลเฮ้ย ดูไปดูมานี่มันเป็นเพลงไทยแล้วใครผมก็ว่านักร้องนี่ชื่ออะไรต้นจัน เอ้ยชื่อเต็มเขาชื่ออะไรหรือว่าแต่จำชื่อเต็มไม่ได้แต่เนี่ยว่าเขาชื่อต้นจันเสร็จแล้วทีนี้ชื่อมันแปลกๆผมก็เลยเอาไป search อ่านเลยเพิ่งได้รู้ว่าลา ว่าเอ้าคนกัมพูชาน่ะแล้วอันเลยผมก็ว่า แปลกแล้วนี่บึกแปลกแล้วมาถึงนี่ก็แบบเพลงนี้ผมก็ชอบนะแบบ MV เขาก็ทำแบบง่ายๆดีแบบเต้นอะไรก็ไม่ได้แรงเพลงอะไรก็แบบก็โอเคแบบออกแนวน่ารักน่ารักอ่ะแบบมันแบบแนวน่ารักซ่อนความแบบเซ็กซี่ซ่อนความเปรี้ยวในตัวอะไรพวกเนี้ยทำแบบไอ้เป็นผู้หญิงนาขอนห้าแบบเราแบบอยากดูอ่ะดูได้เรื่อยๆอ่ะแบบเขาจะร้องยังไงเขาจะเต้นยังไงเราแบบมีให้ลุ้นให้ดูเรื่อยๆได้ปะเนี่ยผมก็แบบชอบดีนะ ชอบอยู่ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอการ reaction ของผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ